ให้เขาทานข้าวก่อน ไม่รู้ว่าพี่ธีจะทานอะไร ร้อนมากๆเลยอ่ะ เห็นเนี่ยเขาสตาร์ทรถกันอ่ะทุกคน อืม อ๋อ น่าจะเป็นแบบพิรีทัศน์นั่นแหละ พี่ธีขอทานข้าว สวัสดีนะคะ หาเพื่อนคุยก่อน <chuckles> ฮัลโหล คนทานข้าวก็ทานไป ไม่ก็ น้ำมันเดี๋ยวก็สตาร์ทจะแบบ สตาร์ทน้ำมันกันอะ เขากินอะไรเขาเนาะ นั่งรอ เดี๋ยวต้องรอดูถามพี่ธีว่าพี่ธีเขากินอะไร เดี๋ยวนี้ฝาก ฝากท้องไว้ที่โรงเรียนทั้ง ทั้งเช้าแล้วก็ทั้งเย็น เช้าก็ฝาก เย็นก็ฝาก แต่ว่าเราก็ทานที่บ้านมาเรียบร้อยแล้วแหละ เหลือแต่พี่ธีเขา ใจเราก็อยากแบบไอ้นี่เนาะ สวัสดีค่ะ อีกสี่นาที สิบหกนาฬิกา สี่โมงค่ะทุกคน มารับหนุ่มน้อย มารับหนุ่มน้อย Thee Danesan เห็นคนอื่นเขาสตาร์ทเราอยากสตาร์ทเลย แต่ไม่ได้หรอก รักษาสิ่งแวดล้อม <chuckles> สวัสดีทุกคนนะคะ พิธีอะไร เราว่าจะไอ้นี่อยู่เพราะว่าเราอยากจะแวะ เราอยากจะแวะทาน อยู่ใกล้ไม่ได้ ทุกคน ดีจังเลย ดีจังเลย YouTube มีระบบรีทัชให้ด้วย สวัสดีทุกคนนะคะ นั่งรอ เราจะไปวางตรงไหนเนี่ย อืมอืมอืมมันไม่มีที่วางแบบโทรศัพท์อะทุกคน มันไม่ได้ มันไม่ได้ วางพวงมาลัยนี่แหละ จบ ฮ้อน ฮ้อนอีหลี ฮ้อนอีหลี ฮ้อน ฮ้อนแน่ฮ้อนว่า เดี๋ยวต้องถามพี่ธีว่าสรุปแล้วพี่ธีทานอะไรที่โรงเรียนมื้อเย็น เพราะว่า